สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขทุกคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอ Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าตาอาจจะดำแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้ใช้กล้องอัน แอปมันนะบ่ได้ใช้กล้องบิวตี้แล้วก็อีกอย่างก็ มันเป็นกล้องซัมซุงพี่น้องเอ้ยมัน สดโพดว่าซั่นซะมันจะสดเกินขนาดพี่น้อง กามมื้อนี้ก็บ่าวโอลิก็ สิมาแจ้งพี่น้องบ่แม่นว่าแจ้งดอกพี่น้องเอ้ย เห็น เอฟ ซี หลายๆท่านว่าซั่นซะ เอฟ ซี บ่าวจานนะ เอฟ ซี ไอ บ่าวลีนะคอมเมนต์ว่าบ่าว บ่าวจานได้เฮ็ดงานแล้วบ่จังซั่นจังซี่ใน คลิปที่บ่าวลีลงใหม่นะพี่น้องแล้วก็ หลายๆท่าน เอฟ ซี หลายๆท่านก็มีงานให้เฮ็ดอยู่ว่าซั่นนะขับมาแบบถูกกฎหมายเพิ่นว่าแต่ว่า อ้ายบ่าวลีนี่เพิ่นไปแบบมีพาสปอร์ตพี่น้องเอ้ย แต่ว่า <coughs> ขออนุญาต <coughs> ถ้าได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังแล้วเพิ่นก็จะเข้าแล่นเข้าระบบ เอ็ม โอ ยู พี่น้องก็คือจะแล่นเข้ากระบวนการที่ถูกกฎหมาย ต้องมีพาสปอร์ตแล้วก็จะเข้าบัตร เอ็ม โอ ยู ได้ ไปเขาต้องเริ่มจากพาสปอร์ตก่อนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ละคนก็คือถือกฎหมายกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละในตอนนี้ก็ มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิมาโทรถามเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นได้งานแล้วบ่ ก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้งานแล้วหรือยังนะบ่าวโอลิก็เพราะว่าไปทั้งพุ่นน่ะมีญาติพี่น้องอยู่พี่น้อง ไปอยู่น้ำพี่น้องก็คือ ลูกของ ป้านั่นแหละก็คือลูกของเอื้อยแม่ก็เพิ่นก็อยู่เฮือนติดกันกับบ่าวโอลินี่แหละก็ว่าง่ายๆช้ำเอื้อยแท้ๆนะช้ำเอื้อยแท้ๆผู้นึงนั่นแหละเพราะว่าบ่าวโอลิเองบ่มีเอื้อยเด้ บ่มีเอื้อยก็แต่ละ นั่นก็อาศัยเราได้ลงไปก็อยู่น้ำเล้าแต่ตอนนี้ก็คืออยู่กินน้ำเล้าเราก็เลี้ยงเขาเลี้ยงยังพี่น้องเราไปอยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งสองปีนี่แหละเราไปอยู่เราไปอยู่ร้านอาหารนะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวโอลิสิมาโทรเบิ่งก่อน โทรถามเบิ่งก่อนเพิ่นมี Facebook ดอกใดฮะเพิ่นลิ้น Facebook ลูกเพิ่น บ่ติดพี่น้องเอ้ยทาง Facebook นี่บ่ติด เดี๋ยวจะโทรทางเบอร์เด้อ ติดแล้ว เป็นจะได้ ฮัลโหล ได้เฮ็ดงานแล้วบ่
ยังมันบ่ทันหา
โอ้ อันยังอยู่ห้องแล้วบ่
อ่า มันทางผีคิดดีจังหน่อยว่ามันว่า
โอ้โอ้โอ้พักผ่อนก่อนเนาะ
ชื่อว่ามึงเนาะ
อาบน้ำก่อนเนาะ
เออ เอออาบน้ำว่าชื่อยามาให้ทาแต่นั่น
อาบน้ำ อาบน้ำประปาบ่
มันก็กินรสกล้วย
เออ
แม่มันดูแลเป็นดีขนาด
หมอก๊อบแล้วกินกล้วยแลกกันนะเฮาเอาเดี๋ยวนี้แลกกัน หมอมากินน้ำหมอมากินข้าวน้ำอยู่แต่ละมื้อฮะ
แลกกันแลกกัน ไปกินข้าวเป็นอะไรอย่างนี้
เจ้ากำยังนะ
พัดคือแบบเพชรหมูป่าไม่ใช่พัดมากินเนี่ยมันจะหลาย
ผัดเผ็ดกิ้งก้า
พัดเพชรหมูป่า
โอ้หรือว่าผัดเผ็ดกิ้งก้าทีเดียว อยู่อยู่แถวใดจะอยู่ในปทุมบ่
กูนี่นะใกล้ๆนี่ลงรังสิตนั่งรถมาหกสิบบาท
ลังสิต
คือสั่งละ
โอ้ จักอยู่ใส่เนาะ
ไม่ยังก็
บ่จักช้ำเนาะฟังเว้าเลยว่าอยู่ใส่
ไม่ยังก็ไม่ยังก็ครับ มาอยู่
อยู่กับไผเดี๋ยวนี้นะ
ผมอยู่คนเดียว
โอ้ เฮ้ยตนแท้นะ หมอชามได้หมอไปอันพักนะหันติ มือนั้นนะ
บ่แล้วถึงลงรถฟ้าแล้วนะ ไปเลยแล้ว
อืม ว่าคือว่าหมอไปพักนะหันหมอบ่ฮอด หมอบ่ฮอดบ่อนอยู่จักเทื่อละเมียหมออันมานำให้เฮาโทรหาอยู่มันหมอบ่มีโทรศัพท์เนาะ
เออ
อืม
หมอเดินลงมามันไก่กันเลย
หมอไปทั้งเว้าง่ายๆไปแยกกันอยู่หมอชิดนะบ่
เออ
โอ้
รังสิตนี่นะ หมอหมอ
ลงลังชิด
เออถึงลงรังสิต
เออวิภาวดีเนาะ มันจอดสองเทื่อได้รถเนาะ มันจอดวิภาวดีลังชิดเทื่อหนึ่งติ แม่นบ่
เออมันจอดอยู่หันรถ เลยมานั่นฮอดนี่นะ
มันจอด
แจ้งขับแต่ว่าฮอด
ดู แสดงว่าจอดดูก็เก้าฉันเนาะ รถ
อืมจอดดูมันนั่นนะ
อีกที่หามือก่อนบ่เราวะ
จอดอยู่นะ
พักพื้นก่อนบ่เราวะ
เออเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
โอ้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 พักพื้นอาบน้ำอาบในให้ขาวก่อนเนาะ
โอ้
ใช้ว่าเราสิมาบ้านเราสิมาบ้านติ
ลาเงาแล้ว เออมันสิเมื่ออยู่เหรอ
เราว่าติ
มันสิเมื่ออยู่
เราสิมาให้เพียงนั้นเนาะ
เมื่อกวดกาบ่ได้มันเขาว่าเมื่อเช็คบ่
เข้าประเทศไปได้ติ
เออเมื่อ
อืม
เมื่อถอดเงิน น้ำเมื่อเอาเงินน้ำปลาเตียวมาเข้าบัญชีกูเบิดมันว่าบัตร
<laughs>
กูชีเฮ็ดเบิ้มันพอ
เออเอาเอาเอาโอเคโอเคอยู่ดีมีแฮงสู้ๆคอยสู้ไปนั่นแหละ
อ่า ยาเราละ
มีหมู่อยู่เนาะ
ยาที่ทอดแทน
เห็นบ่ตะวันนะ ลุงวันนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เออบ่แพ้ลุงวันได้
อยู่นี่นะเราก็นะ
ดีดีดี
ครับ กับน้องสาวหล่าแล้วนี่
โอ้ยอีนางนั่นบ่อีนางต่ำๆน่ะมันเนาะ
เออนางนั่นแหละ
กับผัวกับผัวมันเนาะ
ผัวคนเดียว
โอ้ผัว
มันมีผัวนะ
ติผัวเราจะว่าหนีปากันแล้วเนาะอ่าโอเคพวกโอเค
อยากเด็ก
สู้ๆเจ้า
อ่าอ่าอ่าแล้วท่านไม่สู้ทำนะ
สู้ๆสู้ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า
ยาไปทอดในแพ้นะ
ฮ่าฮ่า อืม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เรายังไม่ได้เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยก็คือลงไปแล้วฟักฟื้นก่อนแล้วจังสีนั่น ก็ มันมีจังหวะใดจังหวะหนึ่งก็คือแบบว่า สงสัยอันเอื้อยว่าโอลินี่ก็คือญาตินะเพิ่นว่าสิ อันนั้น สิให้ท่าให้มันสิมีคนออกอยู่ก็เลยว่าสิท่าเข้าแทนนะสิประมาณนี้ละเรื่องราวพี่น้อง ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็ทักทวงมาถามอยู่พี่น้องว่า ได้เห็นงานแล้วบ่เพิ่นว่า เป็นจังไดคันบ่ได้เห็นงานหรือว่าบ่มีงานก็ทักหาได้เด้อเพิ่นว่าแบบนี้นะพี่น้องบ่าวลี่ก็ดีใจได้ดีใจที่ เอฟ ซี ยังให้โอกาสว่าซั่นๆเราออกมาจาก อันเรือนจำก็ยังให้โอกาสเรา อยู่เนาะพี่น้อง ก็ให้ข้อข้องใจกันแล้วว่าเราได้เฮ็ดงานหรือยังก็ยังพี่น้องก็ยังประมาณอีก สี่ห้า วัน จะได้เฮ็ดงานเพราะว่าอัน เอื้อยบ่าวโอลิเป็นคนเลี้ยงว่าซั่นซะ เอื้อยเป็นลูกพี่ลูกน้องอะไรพี่น้องเอ้ย ยันบ่เข้าใจนะ ก็เป็นคนเลี้ยง เลี้ยงดูเลี้ยงดูกินข้าวน้ำเหล้านอนห้องน้ำเหล้าอะไรพี่น้อง อาบน้ำใช้นั่นน้ำเหล้าพี่น้องเอ้ยเราเลี้ยงเขาเราเป็นเชฟเด้เราไปอยู่ดนแล้วเราเป็นเชฟเฮ็ดอาหารเป็น คู่อันเด้ ก็เลยนั่นพี่น้อง ก็เลยพอนั่นพอได้ว่าซั่นซะพอได้เงินได้คำ พอได้เบิ่งแย่งกันต่อไปแหละบ่ว่ากันแหละพี่น้องเอ้ยแต่ละคน เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่คอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ หลายๆคอมเมนต์นี่ให้กำลังใจอ้ายข่อยหมดทุกคู่ทุกคนเลยแหละ เพราะว่า เห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะนะบ่มีคอมเมนต์ใดที่ที่แบบว่าด่าเลยบ่มีคอมเมนต์ใดที่ดราม่าเลยหลังจากที่เราข่อยลงคลิปสองคลิปไปก็คือคลิปอ้ายข่อยได้ขึ้นรถนะนะได้ขึ้นรถจากบ้านไป เมืองไทย ก็มีแต่คอมเมนต์ดีๆแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจคอมเมนต์บอกว่าสู้ๆนะ บ่าวลีก็ดีใจ ภูมิ ภูมิใจก็เป็นว่าได้พี่น้องที่ สังคมว่าซั่นซะสังคมไทยเพิ่นต้อนรับเพิ่นต้อนรับเพิ่นบ่ได้รังเกียจว่ามาแต่ไสคนมาแต่ไสเป็นบ่ได้เพิ่นขอเพียงแต่ว่าเคยบ่ดีมาแล้วกลับเป็นคนดีแล้วก็จะคืนสู่สังคมอย่างแท้จริงพี่น้องก็โอเคพี่น้องเอ้ยหน้าดำขนาดเลยหัวก็ยองพี่น้องแต่ว่าซะอยู่ได้คืนนี้ว่าโอลิก็ซะอยู่หัวแต่ว่ามันทางยองเองมันพี่น้องก็ให้ เอฟ ซี อันที่ถามเบิ่งพี่น้องเอ้ยอยู่ลงลังชิดแล้วนั่งไปน้อยหนึ่งบ่ฮู้ยังบ่ฮู้นะหาว่าตัวเองอยู่ไสกันแท้นะพี่น้องแต่ว่าเอื้อยบ่ลีว่าอยู่ลำลูกกาเอื้อยบ่ลีว่าปทุมนะปทุมธานีก็อยู่กันหลายคนอยู่ในหาดก็มีญาติพี่น้องหลายคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยู่ในเขตกรุงเทพหันมีญาติพี่น้องประมาณสี่ห้าคนห้าหกคนพี่น้องแบบว่าพี่น้องก็ง่ายพี่น้องกันแท้ๆนะแบบว่าบ่แม่นได้พี่น้องอันนั่นนะแบบลูกพี่ลูกน้องนะพี่น้องแต่ว่าเป็นพี่น้องกันแท้ๆแบบบ่แม่นพี่น้องกำกาบ่แม่นพี่น้องแบบว่าต่อพี่น้องบ่แม่นนะนะพี่น้องอุ้ยว่าพี่น้องอยู่หั่นเนาะข่อยนี่อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็น่าจะจบส่ำนี้แหละจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโอลิ Channel อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวโอลิสิไปหาอาบน้ำอาบในพี่น้องแล้วก็สิไปหาถ่ายคลิปถ่ายคลิปก่อนอยู่ต่างบ้านต่างนั้นพุ่นละพี่น้องก็มีหลายๆเคสอยู่สิไปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยถ้าท่านใดมักเคสใดก็สามารถติดต่อบ่าวโอลิมาได้พี่น้องเอ้ยหรือว่าถ้าท่านใดมีแนะนำให้ไปเคสใดก็สามารถแนะนำทางเฟซทางไลน์ได้เพราะว่าบ่าวโอลิจะเฮ็ดเฟซแล้วก็ไลน์เป็น intro เลยแล้วก็ขึ้นนั่นเลยพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องสบายดี